บริสุทธิ์ใจในการสอนกัน บอกเขาไปทำบุญทำกุศล เรายิ่งได้บุญได้กุศล ถ้าเขาทำไม่ได้ บาปอกุศลก็อยู่กับเขาเจ้ากรรมนายเวรก็กระหน่ำซ้ำเติมเขาสิ่งที่เลวร้ายต่างๆก็กระหน่ำซ้ำเติมเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา เรามีแต่บุญเพิ่มพูนพอกพูนบอกเขาครั้งหนึ่งก็บุญก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย บอกเขารักษาศีลแปด เราสาธุการด้วยเราก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยของเราในการบอกนั่น แต่เหมือนที่บอกเขาไปบวช สาธุการกับเขาด้วย เราก็ยังได้ยังได้อานิสงส์ตั้งกึ่งหนึ่งนู่น แล้วจะว่าไง เอ้าสมมติว่าเขาได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไอ้ หนึ่งมหากัปเราก็ยังได้ครึ่งมหากัปเพียงสาธุกับเขาเฉยๆอันนี้ให้เขาไปปฏิบัติธรรมละชั่วทำดี จะขนาดไหนเอาเจ้าแก้วพิจารณานะลูกจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากทำไปเถิด อย่าไปฟังคนอื่น ฟังหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียว การสอนคนอื่นก็ดังที่พ่อพูดให้ฟัง ให้สอน รู้เข้ารู้เรา สมควรสอนก็สอน ถ้าไม่สมควรสอนก็อย่าไปสอนเขา ให้มีเจตนาดีในการสอนคนอื่น เขาจะทำไม่ทำ เราจะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย เดี๋ยวทำไม่ทำเรื่องของเธอที่จะไม่ล่ะเออเรื่องของเรานี่เอาเอาบุญเอากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยขอให้ลูกหลานเข้าใจนะขอให้เจ้าแก้วเข้าใจนะอย่าไปฟังคนอื่นว่าเมื่อเราบอกเขาไปสร้างบุญสร้างกุศลแล้วคนคนนั้นไม่ทำตามนั้นเจ้ากรรมนายเวรหรือบาปอกุศลจะไหลรวมมาสู่ที่เรามันเป็นไปไม่ได้ลูกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มี และก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะหลวงปู่ผ่านมาแล้วเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เหมือนกับทานเนี่ย ทำไมทาน ด้วยความบริสุทธิ์ด้วยใจบริสุทธิ์จึงมีบุญมากได้อานิสงส์มาก ทำไมทานตั้งแต่เป็นเด็ก จึงมีอานิสงส์มากแท้ หลวงปู่เห็นหลวงปู่ เวลาทานช่วงเป็นหนุ่มมาจึงไม่ค่อยมีอานิสงส์ ความบริสุทธิ์ ตั้งใจอยากจะทานเฉยๆโดยไม่หวังอะไรตอบแทน เห็นไหมล่ะทานด้วยเจตนาบริสุทธิ์ เขาจึงมีมหาบุญมหากุศลตัวนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในหัวใจดวงนั้น แต่เมื่อโตขึ้นปั๊บทานไม่บริสุทธิ์ ท้าเลยในสามในโลกธาตุ ไม่มี ใครที่จะทานด้วยใจบริสุทธิ์นี่ไม่มี แม้แต่เทวดาก็ทานด้วยใจไม่บริสุทธิ์ตลอดพรหมโลกโน่น ไม่บริสุทธิ์ยังไงเอาฟังนะทั่วโลกก็ฟังด้วย ช่วงเป็นเด็กมีเจตนาบริสุทธิ์ ให้ด้วยใจอยากให้อย่างเดียวโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ช่วงที่มันเป็นเด็กหลวงปู่ระลึกเห็นหลวงปู่กำลังหัดเดิน ต้องการที่จะทานคนไปขอทาน แม่ เราก็ร้องไห้อยากทานอยากทานแม่ก็เลยตักข้าวเราอยากทานเราดิ่งที่ตรงตะกร้าเขาที่ไม่มีข้าวแม้แต่เม็ดเดียว เราก็ถือก็คนกำลังหันเดินนี่แม่ก็ ชนิดที่บอกว่าค่อยดูแลลูกอย่างดีจับลูกแล้วก็จับเราเราไม่ยอมให้แม่อุ้ม จับลูกค่อยเดินค่อยเดินจับถ้วยไปด้วย เห็นไหมล่ะ ทำไมหลวงปู่จึงจำไม่ลืมเพราะทานด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อโตปั๊บ ทานแล้วปรารถนา นี่เรื่องของเรื่องมัน โอ้เนี่ยโดยผลทานนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนั่นเห็นไหมล่ะ ทานนี้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยเด้อ ทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าเจอ ผัวที่ดีเด้อ ทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าเจอเมียที่ดีเด้อ ทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า ได้ลูกดีเด้อ ทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดในคติที่ดีเด้อ เริ่มมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ ท้าในสามในโลกธาตุนี่ แต่ตั้งแต่เป็นเด็กหลวงปู่ถอยไปเลยนี่ระลึกได้เลยปั๊บมันมีเจตนาอย่างเดียวต้องการให้แค่นี้ไม่หวังสิ่งไหนตอบแทนเข้าใจหรือยังทั่วโลกฟังด้วย ไม่มีทางที่ทุกวันนี้จะทานด้วยใจบริสุทธิ์ ได้ยินได้ฟังว่าครูบาอาจารย์นี่เออไปกราบแล้วกลับมานี่ การค้าขายดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีการค้าก้าวหน้าการทำกิจการต่างๆก้าวหน้าก็เลยกลูกันไปกราบ เห็นไหมล่ะ ตั้งแต่เจตนาแล้วมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้วจะว่าไง หรือใครจะเถียงในสามในโลกธาตุนี่หลวงปู่จะท้าเลยนั่นแหละที่ว่าเจตนาไม่บริสุทธิ์ หนูต้องเข้าใจด้วยว่ามีดีมีชั่วคู่กันมันย่อมที่จะเป็นอย่างนี้ ยกเว้น ผู้นั้นทรงมรรคทรงผลขั้นสูงสุดบริสุทธิ์พุทธผ่องแล้วแต่ว่าขันธ์มันไม่บริสุทธิ์นี่ ต่างกันละฟ้าก็ดีนะนี่พูดให้ฟังนะ เนี่ยหรือใครจะมาค้านก็ค้านนะเราไม่เข้าไปก้าวก่าย แม้เธอเจตนาดีปรารถนาสิ่งที่ดีๆก็ตามก็ยังไม่บริสุทธิ์ เพราะดีกับชั่วคู่กัน หรือใครจะเถียง ทำบุญก็ต้องทำบาปด้วยนั่นแหละ ทำบาปก็ต้องทำบุญด้วยนั่นแหละ นั่นไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั่น ไปขโมยของเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนั่น ไปปล้นจี้อ้าวเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปฆ่าคนนั้นเพื่อต้องการเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อก็มี ดีกับชั่วคู่กัน พระโมคคัลลาไอ้จอมโจรองคุลิมานไปฆ่าคนเพื่อต้องการทดแทนบุญคุณของผู้เป็นอาจารย์นั่นมีดีมีชั่ว เชื่อครูเชื่อบา ถ้าสามารถฆ่าคนได้พันคนปั๊บก็จะไปกราบครูบาอาจารย์ดูที่เราไปศึกษาดูตัดผมโกนหนวดอย่างดีไปกราบครูบาอาจารย์ว่าได้ทำสิ่งที่ดีๆที่ครูบาอาจารย์ได้บอกได้สอนแล้วดูที่ แล้วองคุลิมานไม่รู้เลยหรือว่าทำชั่ว ทั้งที่นี่คือทำปาณาติบาตมารู้เมื่อพระพุทธเจ้าทรงโปรดเอา เขาจะอย่างตอนนี้ดีชั่วมันคู่กันไปชั่วกันไป พวกเธอจะหารกล้าบอกว่าผมปรารถนาสิ่งที่ดีๆจะให้ผมไอ้ไม่ได้ดีได้ยังไงคุณก็ได้ดีแต่ชั่วติดอยู่นั่น พลิกสัญญาปั๊บชั่วกับดีคู่กันเพราะจิตดวงเดียวใจดวงเดียวที่มีกิเลสนั่นแหละ ยกเว้นทำลายอาสวะแล้วถอนรากถอนโคนภพชาติแล้วกามโลกรูปโลกและอรูปโลกไม่มีนั่นแหละสิ้นแล้วซึ่งบาปอกุศลทั้งปวง ไม่มี บริสุทธิ์พุทธผ่องสว่างไสวเจตนา ที่บริสุทธิ์ ก็ไม่มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีแห่งสมมุติแต่เป็นความบริสุทธิ์ของจิตโดยถ่ายเดียว ถอยไปที จำได้